สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงสิทธิ์และสวัสดิการต่างๆนะครับหลายคนก็มีลูกมีหลานก็อยากให้สอบเข้าเป็นข้าราชการครับแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ว่าอยู่ในระบบราชการก็เรียกกันว่าพนักงานราชการครับแต่ว่าสิทธิ์ต่างๆสวัสดิการต่างๆหลายคนบอกว่ายังมีความแตกต่างทั้งเรื่องของการประเมินครับแล้วก็เรื่องของสวัสดิการที่จะได้รับมีความแตกต่างกันอยู่ในปัจจุบันใครได้ตามข่าวจะเห็นนะครับว่าทางเครือข่ายพนักงานราชการไทยเนี่ยเขาได้มาที่รัฐสภาแล้วก็ยื่นหนังสือยื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมกับในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติเรื่องนี้เป็นอย่างไรวันนี้ครับผมจะร่วมพูดคุยกับคุณปรารถนาโพดีครับประธานเครือข่ายพนักงานราชการไทยตอนนี้อยู่ในสายกับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมปรารถนาโพดีครับ
ครับก่อนอื่นผมเรียนถามเลยหลายคนก็มีลูกมีหลานแหละอย่างที่ผมบอกไปส่วนหนึ่งก้าวเข้ามาแล้วในแวดวงราชการเป็นพนักงานราชการแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าสวัสดิการศักดิ์และสิทธิ์ต่างๆมันยังมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ตรงนี้เป็นที่มาหรือเปล่าครับที่เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมครับท่านท่านครับ
ใช่ครับท่าน ใช่ครับ
ครับมองยังไง
เรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นข้อเรียกร้องของพนักงานราชการทั้ง ยี่สิบ กระทรวงอะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำในในหลาย ๆ เรื่องครับผม
ครับยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อ่าอย่างเช่นนะครับอ่าเรื่องเงินเดือนครับ
ครับผม
ของข้าราชของพนักงานราชการนะครับ ตอนนี้ของพนักงานราชการจะวุฒิปวสวุฒิปวสเนี่ยเงินเดือนจะตันที่ สองหมื่นสองร้อยสิบ บาทครับ
อืมหมายความว่าจะตันอยู่แค่นั้นไม่ได้ขยับใช่ไหมฮะ
ครับแล้วแล้วมันไม่ขึ้นอีกเลยครับ มันจะตันอยู่อย่างนี้ตลอด
อ๋อเขาเรียกว่าเต็มเพดานของมันแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ แต่วุฒิอื่นยังโอเคอยู่ครับ ยังยังยังไม่ถึงกัน แต่อนาคตก็จะตันเหมือนกันครับ
อ๋อครับครับมีประเด็นอื่นอีกไหมครับที่ทางกลุ่มคุยกัน
เอ่อ ก็เป็นเรื่องของความก้าวหน้าของพนักงานราชการนะครับ
ครับผม
อ่าคือพนักงานราชการบางคนเนี่ยอยู่ทำงานมากว่าสิบกว่าสิบห้าปีครับ
ครับ
ครับ ก็อยากจะให้มีความก้าวหน้า อย่างเช่นให้สิทธิพิเศษให้เขาไปสอบ โดยที่ไม่ต้องสอบผ่านภาคกได้ไหม
อืม
สอบสอบสอบบรรจุเป็นข้าราชการนะครับ โดยไม่ต้องสอบผ่านภาคก
ครับผม ครับ
หรือปรับเขาเป็นข้าราชการด้วยอายุงานของเขาและมีผลการปฏิบัติงานนะครับ ไม่น้อยกว่าดีเด่นติดต่อกันอ่าสามรอบการประเมินเนี่ยครับ
อ๋อครับครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของความก้าวหน้าครับ
ครับผม
ครับแล้วมันเกิดความเหลื่อมล้ำอีกหลายอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่ออย่างเช่นของพนักงานราชการเดิมของ
จริง
ของแต่ละหน่วยงานนะครับ
ครับ
ที่ได้บรรจุเป็นข้าราชการเนี่ย เอ่อพอสอบบรรจุเป็นข้าราชการได้ พนักงานราชการเหล่านั้น เขาไม่ได้สิทธิ์เหมือนกระทรวงสาธารณสุข
ยังไงครับยังไงฮะ
เอ่อกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาจะมีหนังสือหนึ่งห้าสี่จากสำนักงานกพนะครับ
ครับ
เรื่องเอ่อเหมือนกับว่าเงินเดือนที่จะไปเริ่มสตาร์ทใหม่ของของสาธารณสุขเงินเดือนเขาจะสูงกว่า เขาเงินเดือนเขา เขายังไงเขาเริ่มไป ไปเริ่มที่เงินเดือนใหม่ บวกกับเงินเดือนที่ได้เลื่อนสมัยที่เป็นพนักงานราชการ
อ๋อครับครับ
ครับผมส่วน หน่วยงานอื่นที่เป็นกระทรวงอื่นอีกสิบเก้ากระทรวง ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีหนังสือฉบับนี้
หมาย
เวียนให้
ถ้าถ้าถ้าตีความอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าเกิดมีพนักงานท่านพนักงานราชการคนหนึ่งเนี่ย อาจจะบรรจุมากี่ปีก็แล้วแต่ปรับเงินเดือนมากี่ครั้งแต่ว่าไปสอบติดข้าราชการเงินเดือนจะนับหนึ่งฐานใหม่เลยอันนี้คือกระทรวงทั่วๆไป
ครับ ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
จะมีความแตกต่างจากกระทรวงสาธารณสุขถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับผมเห็นมีข้อหนึ่งที่ที่เป็นในส่วนของหนังสือที่มาร้องขอความเป็นธรรมก็คือมีการบอกว่าถ้าเป็นพนักงานราชการเนี่ย คือสอบที่ไหนแล้วมันไปไหนไม่ได้เลยมันขอย้ายไม่ได้เลย
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ก็ใช่ครับ
แล้วมองกันยังไงฮะคือประสงค์อยากย้ายหรือยังไงครับ
คือ คือประสงค์บางคนเนี่ยครับบรรจุไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้พื้นที่ที่ตัวเองต้องเดินทางครับ
อืมครับ
บางคนอยากจะกลับไปดูแลพ่อแม่ลูกเมียหรืออ่า บางคนก็พ่อแม่ป่วยแต่ไม่สามารถย้ายกลับไปได้แต่มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำอีกบางคนย้ายได้
ครับ
ด้วย เหตุอะไรก็แล้วแต่
ฮะเอ่อเดี๋ยวนะฮะผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับหมายความว่าณข้อที่เราเข้าใจกันเนี่ยว่าเป็นพนักงานราชการมันย้ายไม่ได้แต่ว่ามีเคสบางคนย้ายได้เหรอครับ
ใช่ครับและบางหน่วยงานเขาก็อนุญาตให้ย้ายได้แต่ว่าเป็นนโยบายของแต่ละหน่วยงานแต่บางหน่วยงานเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่ได้แต่บางคนย้ายได้ครับ
ครับ หมายความว่ามันยังไม่มีระเบียบที่เขียนมาชัดๆเป็นหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างนี้ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยครับ
ก็คือคือ
หลักๆคือพนักงานราชการอยากให้แก้ไขระเบียบในหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องของความก้าวหน้า
ครับ
การย้ายเนี่ยครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของเงินเดือน
ครับ
ครับหลักๆคือสามเรื่องนี้
ก็คือ
มันน่าจะ ขยับขยายให้ดีกว่านี้ครับคือไม่ใช่จมจมอยู่แค่ตรงนี้ตลอดไปพนักงานราชการก็อยู่กันมาตั้งสิบหก สิบเจ็ดปีนี้แล้วครับ
ครับผม คือก่อนที่จะมาถึงมามาหาท่านชวนมาหาดรอิสระเนี่ยครับเคยเคยไปจุดไหนยังไงมาก่อนไหมครับ
ครับ เดิมแรกเลยเนี่ยผมไปยื่นหนังสือที่ท่านประธานสภาท่านประธานประธานสภาท่านมอบให้กับ ท่านสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล
ท่านเลขานะครับอ่า
ลงมารับแทนนะครับ ครับผม
ครับ
ท่านลงมารับแล้วก็ผมได้ผ่านจากท่านสส อัครเดชวงศ์พิทักษ์โลกท่านท่านเป็นคนนำพาผมเข้าไปครับ
ครับ ครับผมไปไปไปพบ
และเดิมเดิมนี้มีคือรุ่นพี่รุ่นพี่เมื่อประมาณปีห้าแปดครับ
ไปพบท่านประธานเหรอฮะ ครับผม
มีรุ่นรุ่นพี่ได้ไปยื่น ที่กพ ไปยื่นที่สภานี่นะครับ
ครับผม
ไปยื่นตอนนั้นไปยื่นที่ทำเนียบแล้วก็มีกพเขามารับเรื่อง แล้วก็ทุกวันนั้นเรื่องนั้นก็ได้มาในเรื่องของ
ครับผม
วันลาสะสมของวันลาพักร้อนสะสมแต่เรื่องอื่นก็เงียบไปเหมือนเดิมครับ
ตั้งแต่ปีห้าแปดถ้าผมนับปีนี้หกห้าก็ผ่านมาเจ็ดปีแล้วคือได้มาแค่วันลาสะสมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผมครับ
ครับครับตัวพี่ปรารถนาเองเนี่ยได้มีโอกาสไหมครับในการเข้าไปพบแล้วก็พูดคุยกับท่านประธานชวนครับ
เอ่อได้เข้าไปครับ
ท่านท่านว่าไงบ้างครับ
ท่านก็มันเห็นว่าท่านท่านท่านพูดประมาณว่าเอ่อระเบียบนี้มันออกมานานแล้วนะครับ
อืมครับ
ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วก็นึกถึงของความมั่นคงของพนักงานราชการครับ
อืมครับครับจริงๆในเครือข่ายเนี่ยมีมีมีคนที่อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ร่วมกันดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเยอะขนาดไหนครับ
เอ่อที่เป็นคณะกรรมการประมาณสี่สิบคนครับจากยี่สิบกระทรวงครับ
สี่ อ๋อเป็นผู้แทนมาจากยี่สิบกระทรวง
ครับผม
เราเราจะเดินหน้ากันต่ออย่างไรต่อไปผมว่าเอ่อเท่าที่เห็นปรากฏตามเป็นข่าวคือท่านประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัยเนี่ยมีการมอบหมายลงไปเป็นลำดับลำดับแต่ว่าในส่วนของเครือข่ายเองเราจะเดินหน้ายังไงต่อไปครับเพราะว่าข้อเรียกร้องมีมีหลายจุดด้วยกันทั้งเรื่องของการประเมินสองรอบการขอย้ายการขอบรรจุอะไรอย่างเงี้ยเราจะเดินไปจุดไหนยังไงครับ
ก็ตอนนี้ผมรอทางทางทางสภาได้ตอบกลับผมก่อนนะครับว่าณตอนนี้ ทางกพเขา เห็นว่าอย่างไรบ้าง
ครับ
ในเรื่องที่พวกผมเรียกร้องไปครับ
ครับผม แล้วเราเราคิด
ครับตอนนี้ก็ยังรอตรงนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันต่อก็ต้องคุยกับทางคณะกรรมการก่อนครับ
อืม ครับ เมื่อปีห้าแปดเราเคยไปที่กพเราเคยเราคิดจะกลับไปที่กพอีกสักรอบไหมครับไปติดตามความคืบหน้าเพราะว่าผมเชื่อว่าปีห้าแปดเนี่ยตอนนั้นคำร้องขอเนี่ยไม่ไม่น่าจะใช่ประเด็นเดียวเรื่องของวันลามันน่าจะมีประเด็นอื่นๆด้วยเราได้ตามไหมฮะ
เออมันหลายเรื่องครับแต่ว่าพอไปตามที่กพมันก็เหมือนเดิมครับเขาก็อ้างระเบียบทำหนังสือตอบกลับมาก็เขาอ้างตามระเบียบครับ
อืมครับก็
ครับผม
ก็แสดงว่าก่อนหน้านี้มีการไปตามที่กพแล้วหลายรอบ
คือคือบางหน่วยงานเขาได้หารือไปอะครับจากทางกองการเจ้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะครับ
ครับผม
เขาก็ได้ถามในเรื่องของเรื่องย้าย เรื่องขยายเพดานเงินเดือนก็ตอบมาตามระเบียบเหมือนเดิมครับ
ครับผม
เพราะว่ายังไม่มีการแก้ไขก็เขาก็ยังปรับอะไรไม่ได้
ครับผม ดูดูดูเหมือนว่ารอบที่แล้วเนี่ยเอาเอาอย่างอย่างอย่างที่เห็นเป็นข้อเท็จจริงนะฮะก็คือทางเครือข่ายเนี่ยยื่นไปหลายข้อก็ได้มาข้อเดียวเองก็คือเรื่องของวันลาสะสมอย่างรอบนี้มาร้องขอเนี่ยก็ก็มีเป็นข้อข้อเหมือนกันคิดว่าจะได้ครบทุกข้อไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม ไม่ครบครับ ผมว่าคาดว่าไม่ครบครับ
คือคือค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ครบเอาเป็นว่าถ้าอยากถ้าคิดว่าคุยกันในเครือข่ายเนี่ยคิดว่าถ้าจะได้ชั่วโมงนี้อยากได้ข้อไหนที่สุดครับเนี่ยฮะ
ครับ คือณชั่วโมงนี้ข้อที่อยากได้ก็คือความก้าวหน้าครับ และความมั่นคงของพนักงานราชการ
ความ ความก้าวหน้าความมั่นคงนั่นก็หมายถึงเรื่องของการอาจจะได้สิทธิ์ในการ เปลี่ยนสถานะจากพนักงานราชการเป็นข้าราชการไปเลย
ครับผม ครับผม
อืม ก็คือก็คืออยากอยากได้ถ้าคิดว่าข้อนี้พยายามดันข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีมีดูแล้วมีโอกาสไหมครับ
ก็ถึงจะโอกาสจะสัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็จะผลักดันครับ
อืมครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ผลักดัน จะจะจะตามที่สภายังไงต่อครับเนี่ยฮะ เขาเขาบอกท่านประธานบอกเวลาไหมฮะ
เอ่อ ผมคาดว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าครับ ถึงจะตามอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เพราะตอนนี้ทางกพได้โทรมาถามผม
ครับ
แล้วก็บอกตอนแรกบอกว่าจะตอบกลับผมทางทางโทรศัพท์ ผมบอกว่าผมต้องการไม่ต้องการเป็นทางโทรศัพท์ครับผมต้องการเป็นหนังสือ เพื่อจะมาชี้แจงให้กับทาง เอ่อ เครือข่ายของผมได้รับทราบสมาชิกผมทราบรับทราบครับ
อ๋อหมายหมายความว่าหลังจากที่กลุ่มพี่ปรารถนาเดินทางมาพบท่านประธานชวนเนี่ยทางกพติดต่อกลับมาเหรอครับ
ครับผม
ก็จู่ๆเขาก็ติดต่อกลับมาเนี่ยนะฮะ
ครับ เขาติดต่อกลับมาครับ แล้วผมโทรกลับไปแล้วมันก็ติดต่อไม่ได้ เขาติดต่อกลับมาบอกว่าเขาจะ คือเหมือนจะชี้แจงผมทางโทรศัพท์เลย ผมบอกว่าไม่ได้ครับ ผมต้องการทาง เอ่อ ทาง มา มาเป็นทางเอกสารครับ
ครับแล้ว
แล้วก็ผมไปยื่นหนังสือที่ทางสภาก็รบกวนตอบไปทางสภาให้ผมไป ผมไปรับจากสภาดีกว่าครับ
อ๋อแล้วแล้วเขาว่าอย่างไงบ้างครับเขาเขาก็จะให้เอกสารไหมครับ
เขาก็เงียบไปครับ
กี่วันแล้วครับเนี่ยครับ
เอ่อ ประมาณสิบวันได้แล้วครับ ก่อนสงกรานต์ประมาณสักวันที่สี่หรือที่ห้านี่
สิบวันตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว
ครับผม
แล้วติดต่อกลับได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ เพราะโทรกลับไปเบอร์นั้นเป็นเบอร์แฟกซ์ครับ
อ๋อครับแต่อย่างน้อยก็ถือว่าการเข้าพบท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มีความคืบหน้าหน่วยงานอื่นก็กระเพื่อมนิดหน่อยแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจเป็นสัญญาณตอบรับที่ดี
ครับผม ครับผม
ครับ สุดท้ายจริงๆครับให้ฝากไว้หน่อยถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพราะผมเชื่อว่าพนักงานราชการเนี่ยไม่เฉพาะจำนวนในกระทรวงเท่านั้นหรอกแต่ก็มีในหลายหน่วยงานเลยแหละในสามเสาหลักของบ้านเราเนี่ยมันก็มีพนักงานราชการบรรดาลูกๆหลานที่ไปบรรจุเป็นพนักงานราชการอยู่เนี่ยอยากให้ฝากไว้หน่อยครับหลายคนก็อยากได้ความก้าวหน้าอย่างที่บอกนี่แหละฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยครับเชิญครับ
ครับผมผมก็ในนามตัวแทนของพนักงานราชการนะครับผมก็ขอให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับช่วยดูแลพี่น้องพนักงานราชการของพวกผมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้า ความมั่นคงในอาชีพของเขาอะครับเพราะบางคนอย่างพวกที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องพิทักษ์ป่าอย่างเงี้ยเขาก็ลำบากเหมือนกันครับ แรงงานตรวจแรงงานประมงแรงงานทะเลหรือว่า หน่วยงานตรวจขยะก็เสี่ยงเหมือนกันครับไม่ว่าไม่ใช่จะเสี่ยงเฉพาะสาธารณสุขทุกหน่วยงานเสี่ยงกับโควิดเหมือนกันแล้วก็ในหลายๆเรื่องเขาก็มีความ เขาทำงานได้ไม่แพ้กับข้าราชการบางท่านครับ
อืมครับ
ครับผม
ยังไงเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอให้รับคำตอบที่ถูกอกถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ อ่ะท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่อยู่ในระบบราชการผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนที่อยู่ทางบ้านน่าจะมีบรรดาเครือญาติหรือว่าลูกๆหลานที่ทำตำแหน่งนี้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูนะครับหนึ่งเดือนหลังจากนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับและนี่เป็นทั้งหมดของประเด็นเป็นข่าวในค่ำคืนวันนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามรับชมข่าวสารด้านอื่นๆในห้องข่าวรัฐสภา Channel กันต่อครับ